สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้ แมงกาบี้ก็ทำโรงทานเสร็จแล้วนะครับ ก็เชื่อไหมครับ ผมเก็บของนะครับ เอาถ้วยชามไปคืนที่วัดนะครับ เกิดฝนตกหนักนะครับทุกคนตอนนี้ ที่กำแพงเพชรฝนตกหนักนะครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับน้ำเจิ่งเลยนะทุกคนนะ หนักจริงๆนะครับเมื่อกี้หนักกว่านี้อีกนะครับผมถ่ายไม่ทันนะครับตอนนี้มันยังเบาแล้วนะ มันดูลมนะครับดูต้นไม้ซะก่อน ลมนี่ไหวไหวเลยนะครับ ดูนะครับทุกคน ตกหนักนะ หนักจริงๆอ่ะ โชคดีมากเลยตอนที่ทำบุญลงทานฝนไม่ตกหนักนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห เริ่มแบบลงเม็ดเยอะมากๆเลยทุกคนไม่รู้มาจากไหน นะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีที่บุญที่เรา ได้ทำโรงทานด้วยกันเนี่ยนะครับฝนไม่ได้ตกช่วงนั้นนะครับถือว่ามีบุญมากๆเลย โอ้ นี่แหละครับอานิสงส์ของการทำบุญนะครับ ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะครับทุกคน นะครับถ้าเราให้เราก็ให้ไปเลยนะครับ ใช่ไหมมอม ให้กินไก่นะเมื่อกี้ให้กินไก่ <laughs> ให้กินไก่ ติดฝนอยู่กับมอมนี่แหละนะครับ ที่บ้าน FC ฝนตกกันไหมครับที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรฝนตกหนักนะครับ ลมแรงมากๆเลยเมื่อกี้ผมไปเก็บกวาดที่ศาลปู่ตามาแล้วก็รีบมาเพราะว่า พรุ่งนี้มันไม่มีเวลาไปเก็บกวาดให้ นะครับอย่างน้อยผมมาผมได้เก็บกวาดให้ศาลปู่ตาสักนิดนึงก็ยังดีแล้วก็ได้ถวายน้ำให้ปู่ตานะครับ โอ้ ฝนตก นะครับ ตกนะครับวันนี้ตกเยิ้มๆเลยนะครับ เยิ้มๆเลย ดีนะเก็บของทันแล้วก็ถ้วยชามเอาไปคืนที่วัดทันนะครับแม่ก็บอกว่าให้รีบเอาไปคืนที่วัดเพราะว่า เดี๋ยวไปไม่ทัน เดี๋ยวก็จะมอม นะครับ ตกเยอะจริงๆนะทุกคนนะ แล้วก็โชคดีที่ว่าเน็ต 3BB เขามาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วคือเช็คสัญญาณให้เรียบร้อยแล้วว่าโอเค นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าโอ้ยเมื่อไร 3BB จะมา 3BB ก็มาช่วงที่ กำลังเลี้ยงเพลพระพอดีแต่ว่าผมก็ใช้เน็ตมือถือนะคือเปลี่ยน ใช้ 3BB ไม่ทันนะครับ วันเวลาก็เร็วมากเลยนะ พรุ่งนี้แมงกะบี้ต้องเดินทางกลับกาญจนบุรีแล้วนะครับ ซึ่งจะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับนะครับ ก็ พี่ชัยจะ มารับ ก็คือวันที่19นะครับ ที่จะไปราชบุรีแล้วก็ไป กาญจนบุรีด่านมะขามเตี้ยนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางกลับ ก็คือพรุ่งนี้ออกเช้าเลยครับกินข้าวมื้อเช้าเสร็จโมงนึงก็เริ่มออกเดินทาง ประมาณโมงกว่าแหละไม่ถึง2 โมงหรอกก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า อย่างที่ว่าแหละเราไม่อยากเจอฝนนะ ถ้าเจอฝนก็ต้อง จอดพักนะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าอิ่มบุญแล้วนะครับแมงกะบี้ก็เป็นสะพานบุญให้กับ FC ที่ ช่วย ไม่ว่าจะเป็นถวายปัจจัยพระ แล้วก็โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับทะลุหมื่น บอกตรงวันนี้คือทะลุหมื่นเลย นะครับ รอบหน้าก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันเกิดแมงกะบี้นะครับ แต่ว่าแมงกะบี้จะจัดก่อน นะฮะจะจัดก่อนนะครับ เพราะว่า น้องต้นข้าวเนี่ยเขาเกิดวันที่13สิงหาซึ่ง เกิดวันเดียวกับแมงกะบี้เลย13สิงหาผมก็เลย ต้องมาบ้านเร็วก่อนกำหนด แล้วก็ รอบหน้าเนี่ยต้อง เผื่อเวลาในการจัดงาน1วัน สมมุติว่าผม กลับมาวันที่9วันที่9เดินทาง วันที่10เตรียมงาน วันที่11จัดงานวันเกิดแล้วก็เลี้ยงพระทำโรงทาน วันที่2เดินทางกลับนะครับ จะใช้เวลา4วัน คือเราจะเสียเวลาไป4วัน นะครับ เพื่อกลับมา ที่บ้านนะครับ มอมไปไหนมอม ฝนตกเนี่ย มอมนี่เร็ว เอาเร็วเร็วหลบฝนเร็ว เอาเดินไปทำไมเนี่ย จะมอม นะครับฝนก็ตกก็จะเดินไป นู่น ไปนู่นแล้ว นี่ครับสายฝนโปรยปลายนะครับ โอ้ เยอะกว่าเดิมอีก เอา มาตกมาฝนตกมา ฝนจงตกมา ตกเยอะๆเพราะว่างานเสร็จแล้ว ขอบคุณนะครับ ที่ไม่ตกตอนผมทำบุญแล้วก็ทำโรงทานนะครับ ฝนฟ้าเป็นใจมากเลยรู้ว่าจะตกเวลาไหน นะครับ โอ้โหทุกคนนะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ได้บุญกันทั่วหน้าเลยนะครับ ทั้งแมงกะบี้แล้วก็ FC นะครับ โอ้แต่ก็เหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยจริงๆนะครับทำโรงทานทีไรเหนื่อยทุกทีแหละ เพราะว่ามันต้องอยู่กับงานตลอดนะครับ ไม่ได้ทิ้งเลยนะฮะ ไม่ได้ทิ้งเลยฝนก็ตกนะฮะ รอบนี้ผมกลับมาก็อย่างว่าแหละไม่มีเวลาทำห้องเลยนะครับ แต่จริงๆอะผมอยากจะทำห้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่า เวลากลับมาเนี่ยจะได้มีห้องอยู่จะได้ไม่ต้องเอารถออกจากห้องนี้ นะครับ รอบหน้าก็ไม่แน่หรอกครับ อาจจะทำห้องเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ ก่ออิฐขึ้นมานะครับ หรือเอาไม้อาจตีให้เป็นผนังก็พอแล้วครับ เทปูนก็พอแล้ว นะครับ ขอให้มีห้องเล็กๆอยู่สักห้องหนึ่งจะได้ไม่ต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ออก นะครับฝนก็ตกเรื่อยๆตกไปตกมานะครับ คลิปนี้ผมทำคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังเนาะ นะครับแมงกะบี้จะปล่อยคลิปให้ FC ได้ดูย้อนหลังกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ ถ่ายบรรยากาศล่าสุดก่อนหลังจากที่ทำโรงทานเสร็จนะครับ ก็คืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะต้องต่อโทรทัศน์ ให้แม่ได้ดูนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้ผมเดินทางแล้วมันจะไม่มีเวลา แต่ต่อไม่ยากครับ ต่อไม่ยาก ยกไปที่บ้านแม่แล้วก็ ดูสาย ที่จะเสียบ ให้เรียบร้อยแล้วก็เช็คว่าสัญญาณใช้ได้ไหม นะครับ ถ้าสัญญาณใช้ได้ก็คือว่าโอเค นะครับ คือพอดีมัน คือผมจัด งานเลี้ยงเพลพระด้วย แล้วก็ทำโรงทานด้วย มันก็เลยไม่ว่าง นะครับ แต่เมื่อคืนมันฉุกละหุกนะ เพราะว่าผมไปบอกเนี่ยก็คือกลางคืนแล้วอะ ปกติร้านป้ายอมเนี่ย ผมจะบอกล่วงหน้าก่อนหลายวันเลย บางทีก็บอกก่อนสักอาทิตย์หนึ่งอะแต่รอบนี้คืออย่างที่ว่าเรา เพิ่งตัดสินใจไงเรายังไม่รู้ว่าจะตัดดีหรือไม่จัดสุดท้ายอยากทำก็เลยจัด นะครับ ซึ่งถ้ามีโอกาสนะครับแมงกะบี้ก็จะทำโรงทานแหละ เพราะว่าการทำโรงทานเนี่ย เราเลี้ยงคน เราจะไม่อดไม่อยาก เหมือน FC ที่ร่วมทำบุญกับแมงกะบี้เนี่ยคุณร่วมทำกับผม ผมก็ให้ โอนไปให้ เจ้าของก๋วยเตี๋ยว FC ก็ได้บุญ จากการที่ช่วยก๋วยเตี๋ยวชามละ30 บาท ช่วย1ชาม คุณก็ได้บุญแล้ว ช่วยมากช่วยน้อยอยู่ที่ จิตใจของเราว่าเราช่วยเราไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละคุณได้แล้ว คุณได้บุญแล้ว นะครับ โอ้ ฝนเนาะ คนครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องบุญน่ะนะครับ มันอยู่ที่จิตนะครับ ถ้าเราคิดถึงบุญบุญก็จะมา ผมเคยพูดกับ FC แล้วว่าผมกลับบ้าน ผมอยากทำบุญ ใจมันอยากอะนะครับ สุดท้ายก็ได้ทำไหมได้ทำนะครับ แล้วก็จบแบบสมบูรณ์แบบ ฝนไม่ตก เป็นเรื่องงามยามดีมากๆ วันนี้ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ดีมาก พอทำเสร็จปุ๊บเก็บของเสร็จปุ๊บฝนตกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะแมงกะบี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดกันทั้งวันเลย แล้วก็ขอบคุณ FC ของน้องต้นข้าวที่ช่วยโอนมาช่วยค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นเจ้าภาพร่วมกันกับแมงกะบี้ แล้วก็ถวายปัจจัยพระนะครับ วันนี้ผมใส่ปัจจัยเยอะเลยนะครับ จริงๆพระน่ะพอดีป่วยไปรูปนึงเหลือแค่6 องค์ ซองมี7ผมให้หมดเลย ให้เป็นค่าน้ำมันนะครับ ก็คือเราใส่ซองไว้แล้วเราให้เขาหมดเลย ถวายพระหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะโหลดคลิปให้ FC ได้ดูกันย้อนหลังเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ